สวัสดีค่ะ ลมหนาวผ่านไปยังไม่ผ่าน <laughs> ลมหนาวพัดมาแล้วค่ะ เย็นเย็นฤดูร้อน ผ่านพ้นไป ต่อไปก็ใบไม้ร่วงนะคะ ยังไม่เริ่ม เริ่มหนาวเฉยๆคำถามเห็นในช่องอื่นนะคะ มีคำถามถึงโอ๊ตตรงๆเนี่ยเล็กน้อยนะ ต้องขอบคุณนะคะ ช่องอื่นๆตอบคำถามคนที่ถาม <laughs> โอ๊ตมีความคิดเห็นมาบอกให้ฟัง ใครฟังแล้วคิดต่าง คิดเหมือน พิจารณากันตามอัธยาศัยนะคะ ฝรั่งนะคะ ไปหาที่ไทยครั้งแรก จะเรียกว่าไปเดท หรือไม่ใช่เดทแค่ไปเจอกันเฉยๆ ไปเจอทำความรู้จักกัน แล้วแต่เรียกเลยนะคะ ก่อนฝรั่งกลับประเทศ ซื้อของให้เป็นของมีมูลค่า เช่น ซื้อทองให้ ซื้อเครื่องประดับทองให้ เป็นทองเฉยๆก็ได้ เป็นเครื่องประดับทองก็ได้ ซื้อเพชรให้นะคะ และอย่างอื่นที่เขาซื้อให้คุณมูลค่ามาก คำถามจากผู้หญิงนะคะ เขาชอบเราแล้วใช่ไหมคะ เขามีใจให้เราแล้วใช่ไหมคะ เขาคิดยังไงกับเราคะ หลายคนที่ได้คำถามนี้นะคะ ตอบไว้ว่า โชคดี ยินดีด้วย เจอสายเปย์ ความคิดของโอ๊ตนะคะ คิดได้ทั้งบวกและบวกไปทางลบ <laughs> บวกจริงๆและบวกไปทางลบนะคะ ผู้ชายเนี่ยเขาคงมีใจแหละโป๊ตใช้คำว่าคงนะ เพราะโป๊ตไม่รู้ใจใครเลยนะคะ ไม่รู้ใจใครเลย ผู้ชายคงมีใจถึงได้ซื้อของมีมูลค่ามากๆให้ผู้หญิงที่เพิ่งมาเจอกัน บางคนคุยกันก่อนมาเจอนานแล้ว มีการทำความรู้จักกันประมาณหนึ่ง บางคนไม่ได้คุยกันนานมาเจอแล้วแต่นะคะ ผู้ชายมีใจให้ ผู้ชายมีความพอใจพึงใจ ผู้ชายไม่ได้รู้สึกแบบที่ผู้หญิงคิดว่าผู้ชายรู้สึกชอบฉัน อยากใช้ชีวิตกับฉัน ถึงขั้นอยากใช้ชีวิตเลยนะ ผู้ชายยังไม่รู้สึก ผู้ชายมีเงินไง ก็อยากจะซื้อของให้ผู้หญิงดีใจ หรือซื้อให้เพื่อให้ผู้หญิงตายใจก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้คือบวกไปทางลบนะ แล้วหลังจากผู้ชายกลับไปล่ะ จะเป็นยังไงต่อ ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ที่ตัวของคุณเลยนะคะ คุณผู้หญิงแต่ละคน คุณติดต่อยังไงกับผู้ชายคนนั้นล่ะ ผู้ชายอาจจะกลับมาอีก หรือผู้ชายอาจจะไม่กลับมา เขาให้แล้วก็แล้วกัน ก็เกิดขึ้นได้นะคุณ ตัวคุณเองต้องคุยถามได้นะคะว่า คุณซื้อของมีมูลค่า มากเนี่ยให้ฉันอะเพราะอะไรเพื่ออะไรทำไมถึงซื้อ ถ้าคุณไม่รู้นะถามได้ค่ะ คนที่ไม่ถาม คุณก็เป็นคนที่ดูผู้ชายรู้แล้วว่าเขาคิดยังไงกับเรา เราคิดยังไงกับเขา มีความรู้สึกชัดเจนมากขึ้น คุณก็ไม่ต้องถาม สถานการณ์แต่ละคนนะคะ คุณควรจะรู้ด้วยตัวเอง ถ้าคุณไม่รู้แล้วคุณก็ปล่อยให้ผู้ชายกลับไป คุณจะมีความสัมพันธ์ยังไงต่อ อันนี้ก็ไม่รู้นะ ผู้ชายบางคนเนี่ยเขามีเงินเขาไม่ได้ ใส่ใจอะไรกับเงินที่เขาจ่ายให้ผู้หญิงเลยนะคะ ถ้าคุณดูแล้วผู้ชายที่มาหาคุณเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีเงินมากขนาดนี้นะเขายังควักเงินซื้อของมีมูลค่าให้ฉันเลยเนี่ย คุณก็คิดไปว่าเขาน่าจะรักฉันแหละรักก็รักแล้วยังไงคุณก็จะทำความรู้จักความสัมพันธ์กันต่อไป เพราะคุณชอบเขาแล้ว แล้วคุณรู้ไปถึงชีวิตความเป็นอยู่ของเขามากแค่ไหนหรือเปล่า สมบัติเงินทอง <laughs> เป็นของเบื้องหน้า หากคุณไม่รู้ลึกไปถึงชีวิตและการใช้ชีวิตของเขา คุณอาจจะถูกเมฆหมอกบังตาจากทรัพย์สินสมบัติเบื้องหน้าที่เขาหยิบยื่นให้ แล้วคุณก็ตกลงปรงใจไปอยู่กับเขา แล้วคุณก็จะมีชีวิตที่อ้าว ตอนอยู่ไทยทำไมมีเงินทองใช้ซื้อของแพงให้ฉัน มาอยู่ที่ต่างประเทศทำไมชีวิตเป็นอีกแบบหนึ่ง เรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วจริงๆ ฟังมานะคะ ชีวิตโอ๊ตไม่เคยมีแบบนั้นหรอก พอโอ๊ตเลือกจะไม่มีชีวิตแบบนั้น ไม่มีเซอร์ไพรส์นะคะ ตอนมิสเตอร์ไปหาโอ๊ตเนี่ย มิสเตอร์เนี่ยกดเงินนะคะ มิสเตอร์ถามว่า ATM ที่ไทยเนี่ยกดได้ครั้งหนึ่งเท่าไหร่ โอ๊ตก็ไม่รู้หรอก โอ๊ตไม่เคยใส่ใจ เพราะโอ๊ตไม่มีเงินเยอะ ตอบไปว่า 40,000 50,000 ละมั้ง you จะกดมาทำไม คำตอบคือ I จะกดให้ you ให้ทำไม เป็นการขอบคุณไง you อ่ะขับรถพา I ไปที่นั่นที่นี่ดูแล I อย่างดีบอกไม่ต้อง I ไม่เอา I ไปกับ you you ก็เติมน้ำมันให้ I ค่าใช้จ่ายต่างๆ you ก็จ่ายหมดแล้ว I โอเคเท่านี้ ไม่ต้องมาให้ I ไว้รอเราเนี่ยตกลงว่าเราจะเป็นแฟนกันจริงๆ แล้วเราจะแต่งงานกัน you ค่อยให้ I อาจจะไม่ปฏิเสธเลย อันนี้คือสิ่งที่โอ๊ตตอบไปนะคะ ใครที่ให้ของโอ๊ตมูลค่าเยอะๆ ควักเงินให้โอ๊ตเนี่ย โอ๊ตปฏิเสธนะคะ โอ๊ตขอฟังเหตุฟังผลก่อน กรณีหนึ่งโอ๊ตคุยกับมิสเตอร์ โอ๊ตก็คุยกับผู้ชายทุกคนแหละเรื่องเงินว่า I ไม่ได้อยากได้เงิน you you ต้องไม่ให้เงิน I เลยถ้า you ให้เงิน I เลิกคบกับ I ไปเลย I ถือว่า you ดูถูก I อันนี้คือโอ๊ตนะคะ ครั้งหนึ่งมิสเตอร์ส่งเครื่องเล่น DVD ไปให้ มิสเตอร์คิดว่าโอ๊ตอะไม่มีเครื่องเล่น DVD ดีๆ โอ๊ตอะมี <laughs> แต่เขาไม่รู้ เขาก็อยากให้โอ๊ตดูหนังแผ่น DVD เขาส่งทั้งแผ่นและเครื่องไปให้ แล้วก็สอดเงินไปให้ด้วย แล้วเขาไม่ได้บอกเขาบอกตอนหลังนะคะ เขาส่งของมาแล้ว แล้วเขาก็อีเมลมาบอกตอนหลัง ว่าขอโทษนะ I อะแอบใส่เงินไปด้วย you อย่าโกรธ I นะ เพราะ I ไม่แน่ใจว่าเครื่องที่ I ส่งไปอะเล่นได้ไหม ถ้าเล่นไม่ได้ you จะได้เอาเงินเนี่ยไปซื้อเครื่องใหม่ <laughs> โอ๊ตบอกว่าไม่โกรธแต่ถ้าเราไม่ได้ไปต่อ I ไม่คืนเงิน you นะ เพราะ you ให้เงิน I มา I ก็เอา I ก็ใช้แหละ I บอก you แล้วว่าไม่ต้องส่งไงพีเตอร์ตอบว่า it's okay ไม่เป็นไรเลย I ไม่ได้ใส่ใจเลยให้แล้วให้กันนะคะ แนะนำว่าคุณที่สงสัยอะทำไมฝรั่งเขาถึงซื้อของอันนี้ให้ฉัน แล้วคุณสงสัยอะคุณไม่รู้ตัวเองอะว่าฝรั่งกับคุณมีความสัมพันธ์กันยังไงจะไปต่อกันทางไหนแล้วเขาให้คุณอะถามเขาได้ค่ะ คุณจะได้รู้ไง การที่คุยการที่ถาม แล้วเขาก็ยังไม่ได้อยู่กับเรา เราก็ยังไม่ได้อยู่กับเขา เขากลับไปประเทศ ก็ไม่ได้รับประกันว่าความสัมพันธ์ของคุณจะต่อไปด้วยดีหรือไม่ดีนะคะ คุณต้องรู้ด้วยตัวเองนะคะ ถ้าคุณไม่รู้คุณก็ถามคุยอย่างน้อยอ่ะคุณก็มีคำตอบจากเขาแล้วว่าเขาให้ทำไม แล้วถ้าเราไม่ได้ไปต่อกันอ่ะ you จะทวงของที่ you ให้ I คืนไหม you ให้เงิน I เป็นก้อน แล้ว you ก็จากไป แล้วถ้าเราไม่ได้ไปต่อกันอ่ะ you จะมาทวงเงินที่ you ให้ I คืนไหม ถามได้ค่ะ ถามได้จริงๆ ขอบคุณที่มาฟังนะคะ คิดเหมือนคิดต่างไม่เป็นไรเลยนะคะ อันนี้ก็คือความคิดของโอ๊ตแล้วก็สิ่งที่โอ๊ตได้ปฏิบัติมานะคะ ตอนนี้อายุเยอะแล้ว ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่หาแฟนตอนอายุเยอะ 50 กว่าแล้วเนี่ย แล้วมีคนให้โอ๊ตก็รับนะ และโอ๊ตก็จะถามเหตุผลเขาด้วยว่าทำไมถึงให้ เพราะเราไม่ได้ร้องขอ แล้วถ้าเราไม่ได้ไปต่อ you จะมาทวงคืนไหม โอ๊ตก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าโอ๊ตไม่ได้มีเงิน ไม่ได้มีกำลังทรัพย์เยอะที่จะชดใช้คืนหลังจากที่เกิดเหตุการณ์อะไรแตกแยกกันไปอย่างเงี้ย เราก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่มาฟัง สวัสดีค่ะ